เย้ฮ่าฮ่าฮ่า Gotcha bitch โดนลุมครับโดนลุมครับช่วยหน่อยครับโดนลุมครับมาช่วยหน่อยครับเฮ้ยอย่ายิงพี่อย่ายิงพี่ไม่เอาใจเย็นใจเย็นหมอครับรีบวิ่งมาหาผมสิครับไม่หมอกระเด็นไปแล้วครับปั๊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 บลอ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 จบดำน้ำแป๊บ ยังจะตามมาในน้ำอยู่นะครับผมกะว่ามันออก Steam แล้วผมจะซื้อแต่ดูจากจำนวนราคา ดูจากจำนวนราคาแล้วผมแบบว่าโอ้โหไอ้เฮียกูไม่ซื้อแม่งแล้ว300กว่าบาทตังจะกินข้าวผมยังไม่มีเลยนะฮะโอ้ย spy โอ้ยมันมาบุกถึงนี่เลยเหรอเฮ้ยระวังนะครับระวังนะครับมันมาบุกถึงนี่เลยนะครับหมอครับหมอครับมาประจำตำแหน่งครับ หมอทางนี้หน่อยทางนี้หน่อยนี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ มาแล้วครับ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 ทางนี้ครับทางนี้ครับทางนี้ครับเอ็นทีผมต้องกลับไปใช้สายเดี๋ยว ทดแทนว้าวขึ้นมาครับไม่ต้องลงน้ำครับขึ้นมาครับขึ้นมาเลยครับเย่วู้ double kill หมอโอตาคุ แต่ว่ากูเกลียดโอตาคุหมอไม่ใช่โอตาคุสักหน่อยหนึ่งอ้าวเฮ้ย spy เอา โอ้ย spy spy ไม่ได้แดกกูไม่ได้แดกกูไม่ได้แดกกูแหละหมอเย้ fuck you oh fuck man fuck ลากกระดูกหักเลยครับบอกเลยสายนี้ผมไม่ไหว มาช่วยนะครับมาช่วยนะครับมาช่วยนะครับช่วยนะครับ โอ้ my god โอ้ยไม่มีใครมาช่วยผมเลยไม่มีใครมาช่วยผมเลยครับโอ้สไนสไน What โอ้ยหมอไปนี่เดี๋ยวเจอค้อนทอครับผมเดี๋ยวผมจะเอาค้อนทอไปฟาดพวกมันให้ตายเดี๋ยวเจอค้อนทอ แล้วจะรู้สึกว่าพลังแห่งความเป็นค้อนทอมันแรงแค่ไหนหมอครับหมอครับหมอครับไอ้ปิงไอ้ปิงเนี่ยนะผมเกลียดไอ้ปิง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  เออ โอ้ my fuck โอ้โหโอ้โห มันจะไอ้แซดไอ้แซดไอ้แซดเย้ fuck you fuck you yeah snipe อีกแล้ว snipe อีกแล้วเจอ snipe อีกแล้วไปไหนไปไหน ข้ามาว้า